เข้าสู่ช่วงที่สองของเล่าสู่กันฟังนะคะ คุณพีรพัฒน์
ครับคุณจตุพันธ์ครับ
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราไป พูดคุยกันในช่วงเล่าขานค่ะ เรื่องราวของศบคค่ะยืนยันข้อความสแปมนั้นไม่เกี่ยวกับการลงทะเบียนไทยชนะค่ะ พูดคุยเรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์พลวัฒน์วิทูลกลชิตค่ะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ในฐานะเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการ ด้านการสื่อสารโทรคมนาคมและสื่อสังคมออนไลน์ ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคกันในช่วงเล่าขานค่ะ
ครับ
ค่ะ และวันนี้นะคะทางรายการเล่าสู่กันฟังค่ะ มอบแก้วน้ำเก็บความเย็นจำนวนหนึ่งรางวัล เพียงท่านผู้ฟังส่ง เอส เอ็ม เอส ตอบคำถามมาที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า ค่ะ หรือว่าทาง Facebook Live ผ่านเพจเล่าสู่กันฟัง ทางรายการก็จะสุ่มจากระบบนะคะ คอมพิวเตอร์แล้วก็ คัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีติดต่อกลับไปอย่างผู้โชคดีค่ะ และนอกจากนี้นะคะทางรายการก็เพิ่มช่องทางการรับชมรายการย้อนหลังได้ทาง YouTube โดยการพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟัง และพิเศษสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือน ทางรายการมีของขวัญพิเศษให้อีกด้วยค่ะ และในช่วงนี้เดี๋ยวเรามาฟังข้อมูลกันก่อนนะคะ เพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมกัน ข้อมูลวันนี้คือธนาคารออมสินค่ะ จัดกิจกรรมพิเศษสลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮ ลุ้น ยี่สิบ รางวัล กำหนดออกรางวัลชิงโชค สาม ครั้ง คือวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ฟังข้อมูลกันอีกครั้งนะคะ ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษ สลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮ ลุ้น ยี่สิบ รางวัลค่ะ กำหนดออกรางวัลชิงโชค สาม ครั้ง คือวันที่หนึ่ง คือวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ฟังเป็นข้อมูลกันแล้วนะคะ ในช่วงนี้ฟังคำถามกันเลยค่ะ วันนี้ถามว่า ธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษ สลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮ ลุ้น ยี่สิบ รางวัล กำหนดออกรางวัลชิงโชค สาม ครั้ง คือวันที่เท่าไหร่บ้างค่ะ ตอบมา หนึ่ง วันค่ะ ตอบมาทาง เอส เอ็ม เอส นะคะ แล้วก็ส่งคำตอบมาที่ สี่สองสองหนึ่งศูนย์เจ็ดห้า หรือว่าทาง Facebook Live ผ่านเพจเล่าสู่กันฟัง ในช่วงนี้มาติดตามข่าวประชาสัมพันธ์กันนะคะ ข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้เริ่มที่ธนาคารออมสินค่ะ ธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากออมสินดิจิทัลหนึ่งปีงวดที่สาม เปิดรับฝากผ่านโมบายแบงกิ้งไมโมเท่านั้น อายุสลากหนึ่งปีค่ะ หน่วยละ ยี่สิบ บาท ร่วมลุ้นรางวัลเลขสลากทุกวันที่ สิบหก ของเดือน เงินรางวัลสูงสุด สาม ล้านบาท รวม สิบสอง ครั้ง โดยดอกเบี้ยและเงินรางวัลได้รับการยกเว้นภาษีค่ะ นอกจากนี้ธนาคารออมสินยังได้จัดกิจกรรมพิเศษสลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮ สำหรับผู้ที่ฝากระหว่างวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถึง สิบห้า ธันวาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ลุ้น ยี่สิบ รางวัล มูลค่ารวมกว่า สาม ล้านบาท โดยกำหนดออกเลข เอ่อ ออกรางวัลชิงโชคครั้งแรกค่ะ ในวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ
ครับนายถากรตันทสิทธิ์นะครับเลขาธิการกสทช.ได้แถลงภายหลังการประชุมคณะกรรมการกสทช.ในวันนี้วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดยบอกว่าที่ประชุมได้มีมติอนุมัติจ่ายค่าเยียวยาค่าคลื่นความถี่ สองพันห้าร้อย ถึง สองพันหกร้อยเก้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ให้แก่บจ.อสมทนะครับเป็นเงินประมาณ สามพันสองร้อยสามสิบห้า ล้านบาทระยะเวลาการจ่ายแบ่งเป็นสิบงวดโดยอสมทมีจดหมายแจ้งว่าจะแบ่งค่าเยียวยาดังกล่าวให้กับเอกชนที่เข้ามาลงทุนก่อนหน้านี้ในสัดส่วน ห้าสิบต่อห้าสิบ นะครับนอกจากนี้ครับที่ประชุมได้มีมติอนุมัติเงินสนับสนุนให้แก่โรงพยาบาลเพื่อต่อสู้กับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อีก หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ล้านบาท สำหรับโรงพยาบาล หกสิบสอง โรงนะครับแล้วก็ยังมีมติแต่งตั้งนายไตรรัตน์วิริยะสิริกุลรองเลขาธิการสำนักงานกสทช.ทำหน้าที่เป็นรักษาการเลขาธิการสำนักงานกสทช.ด้วยนะครับ
ค่ะในการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.ค่ะดำเนินการก่อสร้างโครงการทางพิเศษสายพระรามสามดาวคะนองถึงวงแหวนรอบนอกกรุงเทพมหานครด้านตะวันตกสัญญาที่สี่ในการในการนี้นะคะจะทำการก่อสร้างสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าโดยจะทำงานบริเวณพื้นที่ใต้ทางด่วนบางโคล่จึงจำเป็นต้องมีการเบี่ยงจราจรตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปิดเบี่ยงจราจรหนึ่งช่องจราจรด้านขวาสุดทางบนถนน ด้านขวาสุด ทางบนนะคะถนนรัชดาภิเษกขาออกบริเวณพื้นที่ใต้ทางด่วนบางโคล่ค่ะต้องขออภัยในความไม่สะดวกมาณโอกาสนี้ค่ะ
ครับ
และในช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันในช่วงเล่าขานนะคะวันนี้มาติดตามเรื่องราวของศบคค่ะที่เขายืนยันเรื่องของข้อความสแปมนั้นไม่เกี่ยวกับลงทะเบียนไทยชนะค่ะพูดคุยเรื่องนี้กับผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์พลวัฒน์วิทูลกลชิตผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติในฐานะเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการด้านการสื่อสารโทรคมนาคมและสื่อสังคมออนไลน์ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือศบคกันในช่วงนี้นะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับคุณธีรพัฒน์คุณจารุพันธ์ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับแต่เรื่องเรื่องนี้ที่มาที่ไปมันมายังไงเนี่ยแล้วไปเกี่ยวอะไรกับลงทะเบียนไทยชนะคุณหมอ
อันดับแรกก็ต้องบอกตัวว่าไม่เกี่ยวนะครับ
ผมยังงงอยู่เห็นข่าวแล้วเออ
เป็นจำเลยเป็นจำเลยตลอดกาลเลยครับ
มาได้ยังไง เป็นไงครับคุณหมอครับ
คือคือตอนนี้มีคนที่ใช้ iPhone นะครับ
ครับ
iPhone iPhone ก็คือคนที่ใช้โทรศัพท์ระบบ iOS นะครับได้
ระบบปฏิบัติการอ่าครับ
ใช่ครับก็เป็น Apple นั่นแหละว่าง่ายๆคือ Apple ที่เขา
ครับ
ชอบกันถือกันเนี่ยได้รับเมสเสจเรื่องเกี่ยวกับ พนันออนไลน์เข้ามาทุกวันประมาณนี้นะครับ
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เขาก็ให้ข้อสังเกตว่าเวลาสแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะแล้ว ได้รับกลับมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
ก็ก็เรียนให้ทราบว่าการส่งข้อความในระบบที่ได้รับเฉพาะ Apple นะครับแล้วก็จะมีคนบอกว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
ทำไม เราใช้ Samsung ใช้ Vivo ใช้ Oppo ไม่เห็นได้เพราะว่า
ครับ ใช่
ข้อความนี้มันเป็นข้อความในระบบ iMessage
อ่าครับ
นะครับเขาบอกข้อความในระบบ iMessage คืออะไร iMessage เป็นระบบข้อเป็นระบบ chat message ชนิดหนึ่งซึ่งคิดขึ้นโดย Apple มาประมาณสิบกว่าปีแล้วครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็ระบบนี้จะใช้เฉพาะเครื่องในระบบ Apple เท่านั้นไม่ได้ใช้เครื่องในระบบอื่นครับ
อืม พูดง่ายคือว่าระบบ
ก็เลยเป็นเหตุ
Android ไม่มี iMessage จบ
Android ไม่มีระบบ Message Google เคยคิดอย่างนี้เหมือนกันแต่ก็ล้มเลิกความคิดไป
อ่า อ่าอ่าครับ
ตอนแรกเขาจะทำ Google Message เหมือนกันมาแข่งกับ iMessage
อ๋อ
ครับ ครับ คราวนี้ iMessage มันข้อดีก็คือมันไม่ได้กินค่า เอส เอ็ม เอส ถ้าคุณธีรพัฒน์คุณจารุพันธ์ใช้โทรศัพท์อยู่ในเวลาเราส่งข้อความเนี่ยพิมพ์ตัวหนังสือส่งไปหากันเนี่ยถ้าไม่ได้ส่งผ่าน
อ่า ครับ
ไลน์ผ่านอะไรเนี่ยส่งผ่าน เอส เอ็ม เอส แบบเมื่อก่อนเนี่ยเหมือนโทรศัพท์กดปุ่มปุ่มกดเนี่ยนะครับ
ครับ
ไอ้ไอ้เนี่ยเสียข้อความละสองบาท
ตอนนี้สองบาทแล้วนะฮะ
แต่ iMessage เนี่ย สองบาทครับตอนนี้ราคาผมเช็คมาแล้วเนี่ยทุกทุกเจ้าสองบาทหมดเลย
อ๋อ อ๋อครับครับครับ
แล้วก็ถ้าเป็นส่งข้อความรูปภาพเนี่ยสามบาทนะครับ
โอ้
แต่ว่าถ้าส่ง iMessage เนี่ยส่งฟรี
อ๋อ
เหมือน ไลน์เลยเหมือน ไลน์เลยเหมือน ไลน์เหมือนกันเนี่ยเหมือน
อ่า
ไลน์ เหมือน WhatsApp เหมือน Messenger เหมือน Facebook ที่เขานิยมกันอย่างเงี้ยครับมันส่งฟรี
ครับ
ครับ ข้อข้อดีของการส่งฟรีก็คือพอส่งฟรีปุ๊บคนก็ส่งกันเยอะแยะก็เหมือนส่ง ไลน์ที่เราส่งกันฟรีครับเพียงแต่ว่า เพียงแต่ว่าระบบ iMessage เนี่ยเข้าใจว่ามันเป็น ความช่องว่างของระบบของ Apple ดีกว่าผมไม่เรียกว่าบั๊กไม่เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าเป็นช่องว่าง
อ่าอ่า
ถ้าเมื่อไหร่สังเกตว่าข้อความสแปมที่มาระบบ
ครับ
iMessage จะมีคนสามคนขึ้นเสมอ ส่งมาหาเรา คนหนึ่งเราไม่รู้จักคนหนึ่งเป็นอีเมล
ครับ
แล้วคนหนึ่งก็เป็นเราเข้าใจว่าเขามีเขามีเขารู้ช่องว่างของระบบเขาเลยส่งดัมมี่คนก็คือคนจำลองมาหนึ่งคนแล้วคนจริงส่งคนหนึ่งแล้วก็ส่งมาหาเรามันเลยเหมือนสองสามคนมาส่งข้อความนี้มาเรามันเลย
อืม ครับ
ผ่านการกรองระบบ iMessage หาสแปมอย่างนี้ของ Apple มาครับ
อ๋อแล้วปกติเขามีระบบการกรองยังไงฮะคุณหมอ iMessage ที่ว่านี่
ผมก็ เขาเขามีระบบการกรองคือเขาให้เราเนี่ยช่วย report ไปให้เขา
อ่าฮะ
คือถ้าเราคิดว่าเป็นสแปมเราก็กด report ไปเขาก็จะเราก็เขาก็จะ report คนส่งเนี่ยคนส่งนี่เป็นสแปม คราวนี้ไอ้คนส่งมันก็ไม่ยากครับเนื่องจาก
ครับ
iMessage มันไม่ได้ใช้โทรศัพท์ส่งมันใช้อีเมลส่ง
อ่าอ่า
เขาก็ไปตั้งอีเมลเปลี่ยนทุกวันได้เลย เปลี่ยนชื่อทุกวันส่งมาทุกวันนะ
โอ้โห
บล็อกอันนี้ก็เปลี่ยนอันนี้บล็อกอันนี้ก็เปลี่ยนนี้บล็อกอันนี้อันนี้มันเป็นธุรกิจอะครับมันเป็น
ครับครับ
มันเป็นวิชาเขาเรียกวิชา วิชามารนิดๆนะครับที่เขาทำกันอยู่ในอินเทอร์เน็ต
อืม พูดพูดง่ายคือว่าเจตนาเขาเนี่ยต้องการจะสื่อสารถึงเราแหละแต่ว่าบางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่อยากรู้เรื่องราวของเขาอะไรทำนองนี้เราก็พยายามจะบล็อกพยายามจะนู่นแต่เขาก็ส่งเข้ามาได้ตลอดเวลาอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ประมาณนี้ ใช่ครับ ใช่ครับคือเขาก็หาช่องทางในการส่งพอเราบล็อกคนนี้เขาก็ส่งคนนู้นบล็อกคนนู้นก็ส่งคนนี้
อ๋อ อ่าอ่า
ระบบก็ไม่รู้หรอกว่าไอเนี่ยเนื่องจากระบบไม่ใช่คนเขาก็ไม่รู้หรอกว่าอ๋อไอเนี่ยนะ มันคือคนเดิมเขาไม่รู้หรอกเพราะมันมาชื่อใหม่แล้วเออเขาก็ดูอย่างนั้นครับก็
มันคือใคร ครับ
ยังเป็นความที่ระบบก็ยังไม่ได้เก่งมากแต่บางครั้งอย่างที่เหมือนคุณธีรพัฒน์บอกว่าเราไม่อยากได้ข้อความนี้เราก็ถึง
อืม
เราเราก็เลยรู้สึกรำคาญแต่ถ้าเป็นข้อความบอกว่ามีส่วนลดนะจากห้างนู้นห้างนี้ที่เรารู้จักอ้าวใช้ได้นี่เราเป็นสมาชิกไปเลยไหม
อ๋อครับ
<laughs> อันนั้น
อันนี้เข้าใจได้เลยอันนี้อาจจะเปิดเข้าไปดูหน่อยนึงแล้วแต่
อ่าใช่ครับ ก็ก็เรียนว่ามันมามาระบาดช่วงนี้พอดีนะครับเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมเขาเลือกมาระบาดช่วงนี้ซึ่งเราก็พยายามดูอยู่ทางกระทรวงก็โดยท่านรัฐมนตรีพุทธิพงศ์ก็ได้กำชับ
อืม ครับ
ทั้งหน่วยงานในกำกับทั้งหมดให้ช่วยดูแลอย่างใกล้ชิดไม่ว่าจะเป็นทางสพทอนะครับทางปอทบกปอทเองก็ดูแลอย่างใกล้ชิดครับว่าพยายามหาสาเหตุว่าเกิดจากอะไรและทางกสทชเองก็ได้เรียก
ครับ อืม
Apple มาคุยสองครั้งละ
ครับ
ครับก็ก็ยังไม่มีคำตอบที่เป็นทางการจาก Apple ใน
นั่นดีฮะ
ในเชิงในเชิงเทคนิคนะครับว่าจะแก้ปัญหาอย่างไรเพียงแต่ตอนนี้ก็ส่งข้อความมาอย่างเดียวว่า
อืม
message ของ Apple ก็คือถ้าคุณเจอสแปมหนึ่งให้กด report สองถ้าคุณไม่อยากรับสแปมคุณก็ไม่ต้องใช้ iMessage เขาบอกแค่นี้เอง
เอ่ออันนี้ในนามผู้บริโภคนะคุณหมอผมฟังแล้วผมรู้สึกอึดอัดพอสมควรนะ <laughs> พูดอย่างตรงไปตรงมาเพราะว่าคนเรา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 ไม่ควรจะมีหน้าที่ที่จะต้องมานั่งคอย
คน ครับ
คอยคอยสกรีนหรือว่าคอยรายงานว่าอันไหนมันสแปมอันไหนไม่สแปมอันนี้โดยหลักการผู้บริโภคก่อนนะคุณหมอนะซึ่ง
ใช่ครับ
เอ่อทั้งใช่ไหมฮะ
ครับ ครับเช่นเห็นด้วยครับเห็นด้วยครับเห็นด้วยกับธีรคุณธีรพัฒน์ครับ
อันนี้แล้วจะทำยังไงอ่ะคุณหมอให้มันอยู่พอดีพอดีเนี่ย
ผมก็ พูดมากไม่ดีครับก็เอาเรียนว่ามันมีวิธีในการที่จะ
มันมีอยู่ใช่ไหมอืม
ในในนามผู้บริโภคเนี่ยมีสิทธิ์ทำเยอะแยะละกัน
ครับ
แต่ผมก็พูดพูดไปก็ไม่ได้หรอกแต่ผมพูดออกอากาศไม่ได้เยอะละ
อ๋อโอเค พอพอพอจะเข้าใจแล้วเอาเป็นว่ามันมีช่องทางอยู่เพียงแต่ว่าใครจะเริ่มต้นก่อนนะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ ใช่ครับถ้าใครคิดว่ารำคาญมากไม่ไหวทนกับเขาไม่ไหวแล้วเราเสียช่องทางในการสื่อสารที่จำเป็นของเราไปก็มีช่องทางในการที่เราจะขอความเห็นใจหรือแจ้งช่องทางในข้อร้องเรียนนี้อยู่แล้วครับในเชิงทางกฎหมายมีอยู่แล้ว
อืม อืม ครับ อ่าครับแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งเนี่ยเอาละเจตนารมณ์ของ Apple เขาเป็น iMessage คือต้องการส่งข้อความแบบไม่ต้องเสียเงินเสียตรงเสียตังค์อะไรก็ว่าไปเนี่ยในต่างประเทศเนี่ยพฤติกรรมการใช้ของเขาเนี่ยเหมือนของเราไหมครับคุณหมอ
เขาก็มีครับสแปมเขาก็มีครับเขาเคยมีการระบาดครั้งใหญ่ทั่วโลกปี สองพันสิบสี่ ครั้งหนึ่งนะครับบันทึกไว้เป็นเป็นเป็นนั่นละเขาก็ต้องบล็อกต้องอะไรไปกันแต่ความจริงผมเรียนอย่างนี้ครับตัว
อ่าฮะ ครับ
iMessage มันมีประโยชน์มีประโยชน์สำหรับ
ใช่ใช่ใช่
บริษัทหรือบริษัทขนาดใหญ่ที่เขาใช้งานกันอยู่เนี่ยซึ่งเป็นจุดขายของบริษัทเขา
ครับ
สมมติว่าบริษัทบริษัทเรามีสาขาอยู่ทั่วทั่วโลกเนี่ย ไปรอส่งอีเมลอาจจะไม่ทันมันมันช้าต้องไปเปิดดูอะไรอีก
ครับ
ก็ถ้าบังคับว่าให้ลูกผู้บริหารหรือ ลูก ลูกจ้างเนี่ยใช้โทรศัพท์ที่เป็น Apple หมดเขาก็สามารถ
ครับ
broadcast message ไปทุกหาทุกคนในโลกในเวลาเดียวกันได้เหมือนกันถ้าเครื่องโทรศัพท์ออนไลน์อยู่อันนี้ก็เป็นข้อดีครับก็คือเขาก็ก็เป็นจุดขายของเขาอยู่ก็ไปเห็นผลหนึ่งว่าทำไมเขาถึงจับสแปมได้ยากเดี๋ยวเพราะเขายังมีการบริการแบบนี้อยู่กับโทรศัพท์เขาอยู่ครับ
อ่าครับ นั่นสิแต่ถ้าเกิดคุณส่งข้อมูลข้อความให้กับพนักงานทั่วโลกได้เนี่ยแสดงว่าไอ้บริษัทที่คิดจะส่งสแปมเข้าไปเนี่ยเขาก็จ้องอยู่เหมือนกันเนี่ย
ถูกต้องครับเขาก็ส่งมาทั่วโลกอะครับว่าง่ายๆแต่เขาตอนนี้เขาอาจจะเลือกส่งมาที่นามสกุลจุด ที เอช ไงครับจุดประเทศไทย
อ๋อ ที เอช คือ Thailand นะฮะ
ที เอช คือ Thailand หรือเบอร์โทรที่เป็นเบอร์โทรในประเทศไทย
ครับ
เบอร์โทรในประเทศไทยเนี่ยนะครับเรียนคุณธีรพัฒน์หรือคุณจารุพันธ์มันมันเป็นเลขสิบตัวใช่ไหมครับที่เราใช้อยู่เบอร์มือถือเนี่ยครับศูนย์ตัวหน้าเนี่ยไม่นับแล้วกันความจริงมันก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเบอร์
ใช่ครับ อืมครับ
ถูกใช่ไหมครับผมเขียนสามารถเขียนโปรแกรมเนี่ยมีคนทำให้ดูในอินเทอร์เน็ตและเขียนโปรแกรมแค่ไม่กี่บรรทัดเนี่ย เริ่มต้นตั้งแต่หนึ่งร้อยล้านไปจนถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าล้านเนี่ยเขียนโค้ดแค่ไม่กี่บรรทัดก็สามารถส่งข้อความมาได้แล้ว
ครับ โอ้โหได้ตั้งเท่าไหร่เนี่ยแปดเก้าร้อยล้านนะ
ใช่เก้าร้อยล้านเบอร์เสร็จแล้วเสร็จแล้วถ้าเบอร์ไหนมันโดน
เก้าร้อยล้านนะ
iPhone คุณก็ได้ครับถ้ามันโดน Android คุณก็ไม่ได้เพราะคุณไม่มีค่าส่งเพราะฉะนั้นมันก็
อ่า
คำคำถามคำตอบอะไรบอกว่าเอ๊ะทำไม iPhone ได้จังอ๋อก็ iPhone มันไม่ได้เสียตังค์ Android มันก็ได้เหมือนกันแหละเพียงแต่ว่า
อ๋อ
iPhone มันไอเบอร์ Android มันไม่มี iMessage มันก็ถึงไม่ได้แค่นั้นเองลองคุณเอาเบอร์ของคุณที่เสียบ
อ่าครับ
Android อยู่ไปเสียบใน iPhone คุณก็ได้เหมือนกันเนี่ยมันก็เรื่องปกติ
ได้เหมือนกัน อ่าครับแต่ไอ้ขั้นบริษัทจะคือบริษัทจะไปไล่ไล่สกรีนตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยเอาตรงๆก็คือน่าจะทำได้แต่มันก็ลำบากเหมือนกันนะฮะ
ครับ ก็ทำอย่างนี้ครับ ลำบากครับเพราะว่าทางผู้ผู้ผู้ประกอบการโทรคมนาคมห้าเจ้าก็ไปคุยกับกสทช.แล้วซึ่ง Apple อันดับแรกก็บอกให้ผู้ประกอบการเป็นคนบล็อกเลยนะครับผู้ประกอบการก็งงครับแล้วจะบล็อกยังไง
ครับ โอ้ นึกภาพไม่ออกจะบล็อกยังไง
เพราะคนเพราะคนเพราะคนส่งเปลี่ยนทุกวัน ใช่ไหมครับ
นั่นน่ะสิอืม
เออแล้วก็ไม่รู้ว่าส่งมานี่ดีส่งมานี่ร้ายหรือส่งมาเป็นความชอบเราใช่ไหมครับเราส่งใช้งานอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้มันก็ต้องเป็น
ครับ ครับ
บริษัทที่เป็นคนพูดนั่นแหละมีต้องมีระบบการป้องกันต้องมีการเตือนไหมคุณอยู่ดีๆคุณมาส่งคนเป็นล้านๆคนในประเทศไทยเนี่ยเฮ้ยคุณ
ครับ ผิดปกติแล้ว
คุณผิดปกติหรือเปล่าใช่ไหมคุณก็ต้อง
อืม
ดูแลบ้างอันนี้ผมพูดกันกันแบบแฟร์ๆนะในฐานะผู้เป็นผู้บริโภคเหมือนกันเพราะผมก็ได้
อ่า ครับ
ผมก็ได้ครับ
อ๋อเหรอคุณหมอเจอด้วยฮะ
ผมได้ได้วันผมตอนแรกผมก็ไม่เปิดอ่านแล้วผมไม่ไม่สนใจอยู่แล้วครับพอเอ้าได้เหมือนกันเว้ยนั่งดูเอาได้วันเออวันนั้นก็ได้วันนี้ก็ได้วันนู้นก็ได้ตอนหลังเลยปิดเลยรำคาญ
ครับ
ได้อยู่นั่น
อ๋อปิด iMessage เลยเรียบร้อย
ใช่ครับก็เลยปิด iMessage ไป
นะครับอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่รู้เท่าไม่ถึงการเนี่ยคุณหมอเกิดเขาส่งลักษณะมาแบบนี้แล้วก็เอาเอาตรงๆนะคือใช้ไม่เป็นอ่ะกดผิดกดถูกแล้วเกิดกดรับเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นจากนั้นครับ
มันมันก็เป็นสองอย่างหนึ่งมันก็สร้างความรำคาญว่าอาจจะพาเขาไปลงทะเบียนหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่เคยกดเข้าไปนะครับดูเฉยๆนะครับยังไม่ได้ให้ลูกน้องเสี่ยงกดเข้าไปดูเพราะว่า
ครับ อ่าครับครับ โอ้อย่าสมมติเกิดพลาดเข้าไปแล้วกัน
สงสารเขาเหมือนกัน อ่าถ้าพลาดไปไม่เป็นไรก็ถอยออกมาซะลบทิ้งจบ ครับแค่นั้นนะครับ
อ่า ครับ
ลบทิ้งแล้วก็บล็อกเขาซะ report ไปหรือเลิกใช้ iMessage ซะไม่มาละแค่นั้นนะครับ
อ่า
เพราะปกติเครื่องระบบ Apple เนี่ยเราเขาขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัยปิดไวรัสติดอะไรยากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็เอาอาศัยข้อดีของเขาก็คือถ้าเกิดมันทั้งพลาดไปเราก็ลบ
ใช่ ครับ
message ลบไลเลิกซะแล้วก็ปิด iMessage ซะ
อื ม
ให้จนกว่า Apple เขาจะสามารถเคลียร์เรื่องนี้กับคนไทยได้เพราะคนไทยก็ซื้อโทรศัพท์เขาเยอะนะครับ
ฮะ ใช่ครับทีนี้ผมสงสัยอย่างนี้คุณหมอถ้าเอาล่ะเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เราเป็นคนขี้รำคาญอยู่แล้วเนี่ยเอ่อถ้าเราปิด
ครับ
iMessage มันจะมีผลอะไรไหมฮะ
มีผลว่าเราจะส่งข้อความในระบบ iMessage ไม่ได้ ก็ส่ง
สมมติเราไม่ใช้อยู่แล้วไง
อ่าก็คือข้อความที่เป็น iMessage คืออะไรต้องต้องถามก่อนข้อความที่เป็นรูปรูปอีโมจิสวยๆนึกออกไหมครับที่ขยับเคลื่อนไหวได้เป็นหน้าคุณคุณพระธีรพัฒน์ไปถ่ายรูปจะได้รูปเป็นการ์ตูนออกไปอย่างนั้นอ่ะอันนั้นอาจจะไม่ได้
อ่าอ่าครับครับ ครับ ครับครับครับ
อ่าแต่อย่างอื่นการรับ เอส เอ็ม เอส ได้เหมือนเดิมการได้ โอ ที พี ได้เหมือนเดิมเราสามารถทำธุรกรรมได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับ
อืม อ่าครับเอาอย่างนั้นดีกว่า
ยกเว้นเราส่งข้อความที่เป็นรูปลักษณ์พิเศษที่เป็นตัวหนังสือพิเศษที่เป็นรูป
ครับ
character แปลกๆไม่ได้เท่านั้นเอง
ครับอ่ะได้ครับได้ความรู้เยอะเลยนะครับคุณหมอวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะฮะขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ครับ ครับยินดีครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นการพูดคุยกันนะคะ ถึงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนนั้นต้องแบบว่า ใส่ใจนิดนึง ไม่ใช่อะไรมาก็กดรับเนาะค่ะ
นั่นแหละครับคือปัญหา
ค่ะกับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษนายแพทย์พลวัฒน์วิทูลกลชิตนะคะ ผู้ตรวจราชการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ
ครับ
ในฐานะที่เป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ปฏิบัติการด้านสื่อสารโทรคมนาคม และสื่อสังคมออนไลน์ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าศบคกันนะคะ พูดคุยกันในช่วงเล่าข่าวค่ะ
ครับ
ท้ายนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะสำหรับเล่าสู่กันฟังเฉลยคำถามกันเลยค่ะ วันนี้ที่ทางรายการถามว่าธนาคารออมสินจัดกิจกรรมพิเศษสลากดิจิทัลหนึ่งปีมีเฮลุ้นยี่สิบรางวัลนะคะมีการกำหนดออกรางวัลชิงโชคสามครั้งมีวันที่เท่าไหร่บ้างสามารถตอบมาได้หนึ่งวันนะคะคำตอบก็คือวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามและวันที่สิบหกมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ค่ะ ใครเป็นผู้โชคดีนะคะพรุ่งนี้เรามาเฉลยกันวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะลาท่านผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ